กับ warp แล้วไป heal
วาร์ปแล้วฮิวกูก็กลับมาไม่ใช่เหรอวะ
แต่แฟนก็เคยเล่นอันนี้ อันนี้อย่างหนึ่งนะ
อะไรนะ ไม่ใช่ warp ไป heal คือถ้าพี่กด warp ลงตรงไหนพี่จะ heal ตามค่า AP ของพี่
ก็ตรงนั้นก็กูก็ใช้ดิอันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ไอ้นั่น warp เฉยๆ warp แล้วมีตัวโคนเฉย
ไม่ใช่แยกล่างนะไอ้หมายถึงอีกอันนึงเลยที่บอกว่า warp ไปแล้วมันฮิวเพื่อน
ๆเมื่อกี้ไม่เห็นอยู่ในนั้นนะ
มีอยู่
เมื่อกี้ไม่เห็นนะเราแต่มันจะเปลี่ยนนะ
And the games can finally begin.
แล้วก็สูสูต้องปาลงพื้นแล้วได้เกาะ
First up,
อยู่ที่ว่าอยากได้แบบไหนแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้คือเอาเกาะมาก่อน เพราะว่า Attack Speed ไม่ได้ช่วยให้เพื่อนรอด
to the armory.
ได้แค่ช่วยให้เพื่อนไล่ซึ่งเพื่อนก็ไล่ไปก็ตายอยู่ดี
โอ้ my god เอาอะไรเนี่ย
เนี่ยอยากเล่นแต่แบบไม่ยอมไปลองเอามาลองในนี้ไม่มีใครบอกเลยมึงได้นั้นจริงๆกูก็บอกได้แหละแต่มึงคงไม่เล่นแบบกูอยู่แล้ว
สั่งชาร์จ นี่ดีกว่าสั่งชาร์จ ปืนมันเป็นของ เนรอย
The first round can't get here quick enough.
โอ้ยเหี้ยกูดาว10 วิพ่อมึง ให้แม่มึงนะ
เลเซอร์เป็นแบบสายโจมตีอะพี่
เลเซอร์เป็น AD แค่นี้มึงก็รู้แล้วว่าทำไมแล้วมึงต้องแค่นี้มึงควรจะรู้แล้วว่ามึงควรจะเอาอะไร
โจมตีตีเร็ว
20 seconds remain before the action begins.
คิดดีๆแล้วกัน
มันน่าจะมีคีย์ลัดนะมันควรจะทำเป็นคีย์ลัดที่แบบว่าปรับโหมดเป็น first person กับ third person ได้เลยไม่ต้องเข้าเมนูเลย
เหมือนกด
The armory is closing shortly.
เอ๊ะ ไม่ อันนี้ระหว่างเลือกตัวเฉย
แบบกดได้เลยตรงเนี้ยแบบคีย์ลัดเลยอะ
ๆใช่แต่ถ้าเป็นคีย์ลัดก็จะเป็นแบบตอนเลือกตัวกดตัว C
3,
แต่ก็ไม่เคยมีผล
1.
ซื้ออะไรมาล่ะ
Capture the objective.
ฮะกูว่าแล้ว
Let us keep our questionable choices to
เอ๊ะ
เบนนี่
a minimum.
ไปถึงใครผมเหรอ
เออ มึงนั่นแหละคือตัวใหม่มีแค่ตัวเดียว เออลองดูเผื่อได้ อะไรที่มันยิงออกมาบล็อกได้นะ
ใช่ใช่ใช่
วิจิตจะแตกแล้วหมูกูแตกก่อน โดน Soldier ไล่อยู่ อืม
Secure and ready to move.
มา
ว้า
Let the push commence.
มันไม่ตายโดนเลเซอร์ผมไม่ตายแต่ผมตาย
จริงเพราะว่าเลเซอร์ stadium กระจอกไงล่ะ เนี่ยมึงบอกถึงบอกให้มึงลองก่อน พี่เอ็มอย่ายืนไปอยู่ตรงนั้นเป็น damage ไอหินที่พี่เอ็มเห็นนั่นเป็น damage
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครมารับกูเลย
อุ้ย
They're pushing the I don't think so. The enemy has taken the lead. Rocket barrage.
โง่ที่หายเนี่ย
มาแล้ว
Heroes never die.
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว จูดี้จูโน่จูโน่จะแตก
It's gumshoe time.
รู้ เห็นยังเจอว่ามึงควรรับอะไร
ไง
มึงรู้ยังมึงควรรับอะไร
ยิงเหรอเลเซอร์มันก็โตมาจาก
เลเซอร์เป็นของกระจอกก็คือของไอ้เนี่ย วงกลมหรอก มันมีอันนึงที่บอกว่าวงกลมสามารถชาร์จเลเซอร์ให้มึงได้ด้วย
อ๋อ
แล้วมึงคิดสภาพถ้าวงกลมแม่งโดนทุกคน
This ends now.
ตายเด้อ
เป็นมุมมองแบบคนที่สามเล่นโซเจอร์มึนมาก
We got this.
เอาไล่มันออกไปเรานำอยู่ไล่มันออกไปจากรถ
แล้วแต่ว่ามึงอยากจะเล่นสายไหน
Rocket barrage incoming.
นั่นแหละไล่มันออกไปเออ
เมื่อกี้แบบผมยิงเลเซอร์ไม่ค่อยโดนเลยแบบมันเล่นมุมมองเป็นคนที่สามไม่ได้
เพราะงั้นถ้ามึงอยากเล่นมุมมองที่สามก็อย่าไปรับมัน
ต้อง
มันไม่มีสักมันไม่มีขึ้น scope ใช่ไหมล่ะไอ้ตัวเนี้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีพี่
มันไม่เหมือนแอดอะแอดมันยังเล็งแล้วมันยังเป็น third ยังเป็น first person ได้
โอ้แม่งเลือกแม่งเล็งซื้อจริงด้วยเหี้ย
สามารถติด กับศัตรู
Another round down, and it's safe to say the teams are in the zone.
โอเวอร์ล็อก ระหว่าง overclock ก็คือ ulti เปิด ulti แล้วยิงแบบหลักก็คือแบบ อะไรกัน ล็อกเป้าให้อะ
อ๋ออะไรนะ
The teams have 20 seconds left to prepare for the round.
ก็ ไอ ulti ของมันเวลาแบบเราเปิด ulti ปุ๊บที่ขวามันจะล็อกเป้าเองอัตโนมัติ
ใช่ที่ขวา ที่เบาๆเนี่ย
พี่ว่า work ไหม
ที่โคตรพ่อโคตรแม่เบานั่น
เบา
The armory is about to close.
ก็มันเป็นปืนยิงรัวมันจะแรงได้ขนาดไหน ที่ขวาเจอไม่ใช่ที่ซ้าย
ไม่ได้ซื้อของ
มึงสับสนใช่ไหมมึงสับสนใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อของ
เยี่ยม
Three, two,
ผมบอกแล้วให้อ่านก่อนเนี่ยมึงไม่อ่าน
one. Let's get right into it.
แม่งผมกำลังเลงๆว่ากูอัพแล้วมันจะไม่ work
ไม่ใช่กูหมายถึงมึงต้องอ่านก่อน <laughs> อ่านก่อนเข้านะ
คนไทยไม่อ่านไม่เกินสองบรรทัด
จริงอยากเป็นคนไทยแบบนั้นเนาะ
<laughs> ถ้าหลัง
อากูตายก็ เอาพากลับมาทางนี้อีก เกมกลับมาหน่อย
ไม่ทันหรอกโดนอยู่กลางวงนั่น
ไปหาไม่ได้ ช่วยเจออยู่
แหวกโดนหัว มันก็ไม่ได้ดาวน์โหลด แอบดัน
แตก ไป
ใช่
The opponent has reached the halfway mark.
โอ้
ไปไปไป
โอ้ยตายเนี่ย ตายแล้วทีเหี้ย
Our team has to rally together to catch up.
ไปที่รถเรายังได้อยู่เราไปรถเรายังได้
อืม มาแล้ว หมวยอ้อมหลังนะระวัง
ไม่อยู่นี่มี
This ends now.
ว้ายโดน โอ้ย
โน่จะตายแล้วตาย
Rocket barrage incoming.
ตาย มึงจะไปไหน
เนี่ยขนาดไม่ได้ซื้อของนั้นเนี่ย
The score is
จริงเหี้ย กูฮิวเยอะสุดในทีมเลยในแมตช์เลยไอ้สัสคนได้กูด้วยซ้ำไม่เหี้ย
ผมเนี่ย แต่ผมแบบเนี่ยผม ไม่ได้ซื้อของแต่ผม damage กับเท่า กับเทอมไอ้ฟาร่า
Get ready for chaos in Clash.
กูจะอ้วกเลย
ก็ห่างประมาณ900ก็ไปไกลมาก
Time for the teams to gear up.
จริงถ้ามึงซื้อถูกแต่แรกมันก็จะเร็วเลยไงปื๊ดปื๊ดเลย
<laughs>
กูเซตทัวร์นาเมนต์เหี้ยไอ้ทอนิคิว กูควรซื้ออะไรอีกดีวะกาแล็กซี่
ถ้าได้ ปืดปืด ปืดปืดปัดปลาส
กูต้องไปเอาการ์เด้นเอ็งเจิลกูต้องไปเอาการ์เด้นเอ็งเจิลเพิ่มอยู่ไหนการ์เด้นเอ็งเจิล
We've already seen
อ้าวการ์เด้นเอ็งเจิลอยู่ไหนวะไอ้เจิล
and there's still more to come.
ฮะ
กูหาการ์เด้นเอ็งเจิล
นะฮะ
อยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วจ้ะ
ตอนนี้ผมเน้นสายยิงใช่สายยิงทั้งนั้นอ่ะ
แป๊บนึงนะ
อันแรก150สร้างชาร์จของอะไรกัน
The armory is closing shortly.
กูไม่รู้ว่าต้องซื้อยังไงละซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน
ชาร์จของอะไรกัน damage ชาร์จ แต่ ชาร์จอะไรกันเบาลง
Three, two,
กูไม่แน่ใจว่ามันจะ
Commencing attack on objective B.
เฮ้ยที่กู ไม่มี cooldown ทำไมมันเร็วจังวะ
อุ้ย
The objective unlocked in 10
ใครพาเขาขึ้นไปไหนกัน
หรือเหมยอยู่ข้าง
โอ้ยมันเอือ
บังมองไม่เห็น
อะไร แต่จับตัวเจอเรามึงมา
ตายแล้ว
ใครเป็นใคร
เกม
ระเบิดก่อนแม่งเลยสีไม่เต็ม
แทงแตก
เอาเร็วเร็วเร็วเลยสุดจะตายแล้ว เหมย จะเล่นกูจะเล่นกูจะเล่นกู
ฮิวอยู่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 
โอ้ยติดอยู่ล่าง
ฮิวอยู่ฮิวอยู่โอ้โหพี่โอ้โห
เกือบไปแล้วมึง
ดีนะกูเอาเฮียท่านี้มาแต่นี่ตายแล้วนะ มีคนโง่
ไม่ได้โกพี่
มึงไม่รู้เหรอว่ามันทำอะไรได้
อย่า ไม่
มาแล้ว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 
ไปก่อน
แตก
โดนบี้จนตาย
เอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
ผมโดนบี้จนตาย
ยังไม่พอว่ะ
บางทีแบบ เล่นแต่บางทีไม่บางทีผมเล่น
แตกแล้วน่ะ
งงเลยอะ ให้ผมดูแบบหนึ่งแล้ว งง
แตกอันติกูไม่ต้องใช้หรอกอันติกูอะ ไม่ต้องใช้
เกมถ้า จำเป็นต้องใช้ก็จะ
ไม่ต้องใช้หรอก
อย่าไปดู
กูจะยืนอยู่บนน้ำพุเลยมา
Rocket barrage incoming.
มาดิวะ
หมื่น
ซื้อลูกบอลอ่ะซื้อลูกบอล ยังชนะรัวๆอยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขนาดไม่ได้ขึ้นหุ่นนะเนี่ย
นี่แล้วผมได้ไง
จริง ไม่ได้ขึ้นหุ่น ทำไมพลังแค่นั้นมันถึงไม่ตายแต่แรก จริงไอ้เหี้ย มันมองอะไรครับข้างบนอ๋อมองกูไอ้สัส
มองกู
ที่หลบยากชิบหายเลย
โอเคก็พี่ตาท้ายอันนี้